สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่องชุดน้ำจากทาง Cooler Master ในรุ่น Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล RGB นะครับ ซึ่งชุดน้ำนี้เป็นชุดน้ำสองตอนนะครับ สามารถปรับแสงสีไฟ RGB ได้ สาม จุดนะครับ ตรงจุดตัวปั๊มน้ำแล้วก็พัดลมอีก สอง ตัวนะครับ เราไปดูรอบๆตัวกล่องกันเลยนะครับ เริ่มจากทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวานั้นก็จะแสดงรูปตัวชุดน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว controller ของ RGB นะครับ สามารถปรับโหมดปรับแสงไฟได้นะครับ ทางด้านบนตัวกล่องนั้นก็สกรีน Master Liquid อุ๊ย เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล RGB นะครับ ทางด้านฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดว่าสามารถรองรับ ซี พี ยู Socket อะไรบ้างนะครับ หม้อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ บอกรายละเอียดต่างๆของตัวหม้อน้ำนะครับ ทางด้านหลังนั้นก็จะแสดงขนาดของตัวหม้อน้ำแล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบอกรายละเอียดของชุดน้ำในภาษาต่างๆนะครับ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาเราจะเจอพลาสติกคลุมไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวชุดน้ำปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนั้นเราจะไปดูทีหลังนะครับ เรามาดูของที่อยู่ในกล่องกันเลยครับ ตรงนี้เป็นพัดลมไฟ RGB ของทาง Cooler Master นะครับ ให้มาสองตัวนะครับ ตรงนี้เป็นคู่มือแล้วก็ตัววารันตีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวยึดตัวปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็น็อตสายไฟต่างๆ ในกล่องก็หมดแล้วนะครับ มีตัวกันชื้นให้ด้วยนะครับ เราไปดูที่ตัวหม้อน้ำกันเลยนะครับ กล่องไปไปข้างหลังกัน มาดูกันที่ตัวหม้อน้ำเลยนะครับ หม้อน้ำก็จะมาใน หม้อน้ำสองตอนนะครับ มีเป็น โลโก้ Cooler Master อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สายหม้อน้ำเป็น สายถักนะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มน้ำนะครับ มี สามารถปรับแสงไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้น BKFOREVER เจอกันครับ